เป็นลูกสามารถบอกพ่อแม่ได้ไหมคะ จะบาปไหม บางเรื่องที่เขารู้สึกว่าทำไม่ถูกต้องบอกได้เลยจะไม่บาปหน้าที่ของลูกคือ บอกสอนแม่พ่อที่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมให้มีคุณธรรมจริยธรรม ผมจะเป็นแบบอาจารย์ให้ได้ด่าคนละรวยยาก มึงจะจนหนักกว่าเดิมเชื่อกูเถอะอย่าเลียนแบบกูเลยไม่มีใครทำได้แบบกูหรอกด่าแล้วรวยไม่มี คนคิดจะเลียนแบบกูหลายคนไม่รุ่งหรอกกูบอกให้ อย่าคิดเลียนแบบกูเลยมึงทำได้มึงไม่มีทางทำได้แบบกู ถ้ามีคนทำได้แบบกูกูอยากจะให้มีสักร้อยคนพันคน ความเชื่อผิดๆมันจะได้หมดไปได้ หมอนหมดแล้วจ้าไม่ต้องมาถามราคาหมดไปแล้ว ตอนเขาขายกันก็ไม่มาซื้อ ช่วยบอกวิธีใช้ธรรมะแก้ง่วงนอนเวลาทำงานหน่อยครับแดงมะขามเปรี้ยว กูพูดหลายรอบแล้วนะอีวรัญยูว่าอย่าพิมพ์ซ้ำ ถ้ามึงแหลมขึ้นมาอีกทีนึงนะกูจะกระเด็นมึงออกจากห้องให้ มึงไม่มีวันรวยแล้วมึงจะจนไปจนวันตายอะไรกูจะบอกให้ ปัญญาอ่อน ผมเคยถามหลวงพ่อว่าตายแล้วไปไหน หลวงพ่อบอกว่าให้ผมลองตายดูผมควรทำหน้าที่ตามหลวงพ่อไหมก็แล้วแต่มึง อยากทำอะไรทำเลยจ้ะ เสื้อหนาวที่ขายอยู่ใช่สินค้าคนตื่นธรรมไหมไม่ใช่จ้ะ อาจารย์บอกว่ากลุ่มคือความเชื่อผิดๆแต่คนนั้นเขาก็บอกว่าความเชื่ออาจารย์ก็ผิดเช่นกันขอคำแนะนำมึงพิจารณาเอง ไม่ได้ยากเลยการพิจารณามึงพิจารณาอะไรเป็นเหตุเป็นผลลองไล่ลำดับดูสิ ลองมาไล่ลำดับกับกูไหมล่ะจะได้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอีพวกที่บอกว่าตัวเองมีความเห็นถูกต้องลองมาไล่ลำดับกับกูไหมล่ะว่าอะไรถูกอะไรผิดกล้าไหมล่ะ ลองมาไล่กันดูใครเป็นเหตุเป็นผลมากกว่ากัน กล้าไหมล่ะ กูท้าใครไม่เห็นมีใครกล้ากับกูสักคน เพราะอะไร ก็เพราะมันมีความเห็นผิดไง
นี่
ไปเจอหม้อดินทำของแล้วมีตุ๊กตาโดนเหล็กปัก ดึงออกมาเขาบอกว่าของจะย้อนเข้าตัว ไม่มีอ่ะ ธูปสามดอกว่าพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าจะรู้ไหมไม่รู้พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปนานแล้ว ถึงผมจะลำบากแค่ไหนแต่ผมบอกพ่อแม่ว่าสบายดีจะบาปไหม มันแล้วแต่เราอะเรามีเจตนาโกหกไหมล่ะ ถ้าเราลำบากแต่เราสบาย สบายในฐานะที่เราสามารถสบายได้ตามอัตภาพมันก็ไม่ได้เป็นการโกหกแต่ถ้าเรามีเจตนาในการโกหกมันก็เป็นบาป พยายามรักษาศีลห้ามากเลยค่ะ จะล้างหม้อ หุงข้าวมี